สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาเจอกับเมียฝรั่งคนนี้อีกแล้วนะคะอ่ะวันนี้จะมาคุยเรื่องอ่าการเป็นอยู่ที่อ่าสวีเดนที่เราได้สร้างกันมาเนาะกับเอายกตัวอย่างเป็นของตัวเองก็แล้วกันเนาะแล้วก็ จะ อ่า คุยถึงเรื่องที่เจ้ได้พาน้องสาวมาที่นี่ด้วยเนาะการ plan ชีวิต ทำไมเขาถึงมีชีวิตที่ว่าสำเร็จได้ เร็วนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างงานแล้วกันเนาะ ทำไม เมียฝรั่ง คนนี้ถึงได้มาอยู่ที่สวีเดนเนาะ ก็ถ้าถามว่าสวีเดนเนี่ย อยู่สบายไหมสำหรับตัวเจ้เองนะ สำหรับตัวเจ้นะ อยู่สบายนะคะหนึ่งถ้าเกิดว่าเราหางานได้แล้วนะคะชีวิตเราก็จะดูแบบ มีการมีความคิดที่ เขาเรียกอะไรอะ ที่บันทอนหรือความเหงาความเศร้าเรามันก็จะจะลดน้อยลงเพราะว่าเรามีการเงินเข้ามาช่วยเนาะ ส่วนตัวของเจ้แล้วนะเจ้ไม่รู้ว่า ท่านอื่นที่อยู่ที่ยุโรปมีชีวิตเป็นยังไงเนาะแต่ว่าส่วนมากที่เจ้เห็นแล้วเนาะก็ดิ้นรนกันทั้งนั้นเนาะแล้วก็ เจ้เห็นได้น้อยมากที่ ที่ว่า สาวๆอ่ะ มีแฟนหรือว่ามีสามีที่ที่ค่อนข้างมีฐานะเนาะ จะไม่ทำงานเลยเจ๊ไม่เจ๊ไม่ค่อยเห็นตรงนี้เนาะหรือว่าเจ๊อยู่คนละสังคมหรือว่าเจ๊ไม่ค่อยออกไป หาสังคมที่ใหญ่ๆหรือเปล่าเนาะเจ๊ก็จะอยู่แต่ที่บ้านแล้วก็อยู่กับสามีเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเราสร้างครอบครัวมาให้แบบ มีความอบอุ่นแล้วก็เข้าใจกัน เข้าใจกันหนึ่งในนี้ก็คือว่าเราปรับความเข้าใจและฟังกัน แล้วก็มา มา ทำความเข้าใจพูดกันให้ให้รู้เรื่องแล้วก็ หยุด เวลานั้นเพื่อ ย้อนเวลามามาคิด เนาะนะคะว่าเราสองคนเนี่ยต้องการอะไรนะคะถ้าสองคนอยู่ด้วยกันแล้วคุยกันแล้วก็ ไม่นำกลับไปคิดนะคะไม่ว่าทางผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่เนาะต้องแบบเจอกันคนละครึ่งทางเนาะต่างคนต่างคิดอย่าใช้อารมณ์คุยกันเนาะอันนี้ก็คืออ่าชีวิตการอ่าใช้ของของเจเนาะเพราะว่าชีวิตมันเจออะไรมามากเนาะ เอ่อเราก็มีการ ตัดการที่ว่าอะไรที่มันเหนื่อยมากเกินไปเราก็จะหยุดเราก็จะไม่ทำเขาเนาะอ่าอย่างเช่นอ่าเจ้กับฝรั่งอย่างเงี้ย อ่าก็จะมีครอบครัวทางสามีเข้ามาก็จะบอกว่า อ่าเออทำตรงตรงนั้นตรงนี้หน่อยเนาะรอบบ้านอะไรเงี้ยเออเจ๊กับฝรั่งจะไม่จะไม่ทำนะคะเพราะว่า ถ้าอะไรที่ที่เราทำแล้วเราเหนื่อยรู้สึกว่าเหนื่อย เราก็ไม่ไม่ทำนะสองคนก็จะคุยกันเอ้ยเราอยู่สองคนเราโอเคกับชีวิตเรานะอะไรเงี้ยเออเราก็จะไม่ทำเนาะอ่าแค่เราไปทำงานแล้วเราก็มีความสุขอ่ะเหนื่อยเราก็หยุดพักให้มันมีเวลาหยุดพักหยุดอยู่ด้วยกันเนาะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกท่านเนาะอ่าเพราะว่าเจ๊ก็จะคุยกับน้องสาวแบบนี้เหมือนกันเจ๊เข้าใจมากเลย ถ้าความที่เรายังไม่เคยมี เราก็อยากมั่งอยากมีอยากเก็บอยากอะไรเนาะแต่ถ้าแต่ถ้าใครที่มาอยู่แล้วมันผ่านอะไรมามากแล้วเหมือนเราเข้าใจชีวิตมากขึ้นเนาะเจ๊ก็ไม่รู้ว่าจะจะพูดใช้ไปในแนวทางไหนเนาะก็คือว่าเราเจอแบบ เจอหนทางเจอความพอดีความเหมาะสม ความอยากได้คืออะไรที่เจ๊ไม่ค่อยอยากจะ ต้องใช้เจ๊ก็จะไม่ใช้นะคะจะมาอยู่กับตัวเองซะมากกว่าอันนี้จะเป็นความสุขของ เราที่แท้จริงเนาะ เพราะหนึ่งก็คือไม่รู้อะค่ะถ้าถ้าเกิดว่า อ่าอย่างพี่น้องของเจ๊เนี่ยที่เขามี มีลูกอะยกตัวอย่างคนที่ว่าเขามีลูกเนาะเขาก็อยากพาลูกเขามาที่นี่ ในอนาคตเขาอยากให้ลูกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นแต่เจ๊ก็จะบอกเขาว่า เราเลี้ยงเลี้ยงเขาได้แต่ตัวแต่คนที่ทำได้ก็คือตัวเขาเขาจะทำให้ตัวเองมีความสุขหรือไม่อันนั้นก็อยู่ที่ตัวเขาเราได้แต่อยู่ห่างๆแล้วก็บอกกล่าวให้ถูกต้องเนาะการที่ทำแบบ การที่เราใช้อารมณ์คุยกันมันมันไม่ใช่เรื่องดีเพราะว่าตอนนี้ก็คือใครที่จะทำ วีซ่า ให้ลูกเดินทาง มาจากเมืองไทยแล้วมาอยู่ที่นี่นะคะเฉพาะ ลูกๆที่ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่สถานทูตกำหนดเอาไว้ให้นะคะก็คือ ถ้าเจ๊จำไม่ผิดนะคะประมาณ ก่อนจะถึงอายุสิบแปดนะคะให้ให้เดินเรื่องก่อนเลยสองปีเนาะอันนี้ก็คืออาเจ๊ก็จะพูดโดยรวมเข้าไปเนาะเพราะว่า ส่วนตัวและส่วนตัวเจ๊และน้องสาวได้ทำเรื่องให้หลานข้ามประเทศนะคะเราเดินเรื่องจากสวีเดนเนาะเดินเรื่องจากสวีเดน ให้ให้ลูกสาวอ่ะ ให้ลูกสาวหรือหลานสาวของเจ๊เนี่ยไปทำวีซ่า ที่เมืองไทยเนาะเพื่อที่จะย้ายตัวเองมาที่สวีเดนนะคะก็อันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วน้องก็ได้วีซ่าห้าปีนะคะอันนี้ อันนี้น้องเพิ่งอายุ สิบเอ็ดปีนะคะสิบเอ็ดปีกำลังจะย่างถึงสิบสองปีเนาะเราก็เขาอยู่ในช่วงเจริญเติบโตเขาอยู่ในช่วง ถ้า ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงเขาไม่เจออะไรบ้างอันนี้น้องยังไม่ได้มาเจอเราก็ยังเราต้องมาเตรียม plan การคิดการอ่านของเด็กรุ่นนี้ด้วยเนาะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าว่าเราวาง plan วางชีวิตไว้นิดหนึ่งก็ยังดีเนาะวางโปรแกรมนะคะเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหนเนาะแต่ก็ สำหรับวีซ่าก็ทำได้ผ่านไปแล้วแล้วก็ ทำยังไงมาบ้างเอ่อทำยังไงถึงเดินเรื่องให้ลูก มาได้ในเมื่อเราไม่ได้ลงไปไปช่วยเดินเรื่องจากเมืองไทยเนาะก็คือเอกสาร น้องอะยังไม่ครบสิบสองปีน้องยังไม่การตัดสินใจทำวีซ่าเองทำพาสปอร์ตเองอย่างเงี้ยนะคะก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งแต่ว่า ความยุ่งยากนั้นคือเราได้แก้ปัญหา จากสวีเดนเพราะว่าเจ๊กับน้องสาว โทรไปปรึกษาที่สถานทูตแล้วก็เล่าเรื่องราวบอกเพราะว่ากรณีที่น้องที่น้องสาว พา ลูกน้อยข้ามมาได้เนี่ยคือ <laughs> เราก็เรียกลูกน้อยเนาะเขาก็ไม่ได้น้อยมากหรอกค่ะแต่ว่า น้องก็ยังไม่เคยเดินทางคนเดียวส่วนตัวของเจ๊เจ๊ว่าการทำวีซ่าย้ายตัวเองมาอยู่ที่สวีเดนมันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเด็กอายุสิบเอ็ดปีนะคะก็ เราก็พยายามวิ่งเต้นเรื่องที่นี่นะคะเราก็ไปคุยกับกงสุลโทรไปคุยกับกงสุลที่สวีเดนนะคะก็เข้าไป ทำเรื่อง มอบอำนาจ ให้ผู้ใหญ่คนคนหนึ่งที่เมืองไทยนะคะ ที่เราไว้ใจได้นะคะแล้วก็พาน้อง ทำ เอกสาร ไปส่งเรื่องส่งอะไรที่สถานทูตนะคะแต่ว่าเราจะต้องไปที่กงสุลตัวแม่จะต้องไปที่กงสุลที่สวีเดนนะคะแล้วก็ไปกรอกเอกสารสำคัญแล้วเอกสารค่อนข้างสำคัญมากถ้าท่านที่อยู่ที่ที่สวีเดนก็จะมีกงสุลออยู่ที่ อยู่ที่สต็อกโฮล์มนะคะอันนั้นสามารถแบบไป ขอเอกสารแล้วก็กรอกได้เลยแล้วก็กรอกเอกสารเนี่ยค่อนข้างสำคัญห้ามเขียนซ้ำนะคะไม่งั้นเราจะต้องทำใหม่ทั้งหมดนะคะอันนี้ก็ก็ เล่าเรื่องราวให้แบบ เป็น แค่คร่าวๆให้ฟังนะคะทุกท่านว่าเจกับน้องสาวทำเรื่องให้ ให้หลานคนนี้มาได้ยังไงเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามว่าน้องจะมาได้ตอนไหนนะคะเพราะว่า ตอนนี้เรากำลังเดินเรื่องพอเรารู้ว่าวีซ่าน้องผ่านแล้วได้ห้าปีนะคะตามคือคือวีซ่าตามแม่มาอยู่ที่สวีเดนนะคะโดยที่แม่ไม่ต้องเดินทางไปเมืองไทยทำเรื่องให้เลย เราทำข้ามข้ามเราทำข้ามประเทศ ไปเลยเนาะแล้วแม่ก็ไม่ต้องลงไปรับนะคะเออแล้วเพราะว่าเราได้ไปทำ ไปทำเอกสารเอกสารหนึ่งคือเอกสารมอบฉันทะให้ ให้อีกคนหนึ่งพาบินมาที่นี่นะคะเราก็เลยได้เดินเรื่อง ไปขอเอกสารที่กงสุลอีกอย่างหนึ่งคือเอกสาร มอบสิทธิให้ พี่อีกคนหนึ่งพาน้องบินข้ามมาเนาะบินข้ามมาที่นี่ซึ่งน้องอีกคนหนึ่งก็จะมาที่นี่อยู่แล้วเนาะก็ มันประจวบเหมาะพอดีเราก็เลยทำเรื่องมอบอำนาจให้เขาดู ดูแลเด็กคนนี้ใน ในเวลาการบินมานะคะก็เลยแบบโอ๊ยโล่งอกเอ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเจ๊ก็ไม่เคยรู้นะคะเพิ่งมารู้ตอนที่ อ่าตอนที่เราจะพาหลานมาก็เลยอยากออกมาแชร์นะคะเจ๊คิดว่า เอ่อ เจ๊คิดว่าทำแบบเนี้ย เรามาแบ่งแชร์กันเนาะถ้าใครแบบว่ากำลังคิดครุ่นคิดว่าเออมันมันมีติดตรงอ่า โควิดอะไรตรงนี้ด้วยเราไม่สามารถบินไปบินมาได้มันกักตัวนานนะคะ เราก็จะมีอ่าวิธีการ แก้แล้วก็ มีทางออกได้ด้วยเนาะก็เพื่อนๆก็ลองไป search ดูนะกงสุลของของเมืองไทยนะคะก็ลองไป search ดูนะคะเพื่อนเพราะเพราะว่าเจ๊กับน้องสาวก็ search ดูเหมือนกันว่ากงสุล อ่าจะต้องทำยังไง อ่า ซึ่งเมื่อก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้เนาะเราก็คิดว่าเราจะวิ่งเราจะบินลงไปทำเรื่องให้น้องมาเนาะอันนี้คือ plan เมื่อก่อนเนาะแต่ว่า พอเราหาข้อมูลไปจริงๆเอ้ยมันมีข้อมูลแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นกงสุลอ่ากงสุล ของไทยอะค่ะที่อยู่ต่างประเทศนั้นๆนะคะแต่แต่ละประเทศก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ search ข้อมูลดีๆแล้วอย่าลืมว่าเขามีเวลาให้เราโทรไปปรึกษานะคะอย่าลืมปรึกษาเขาอย่าอยู่แต่คนเดียวแล้วครุ่นคิดคนเดียวการโทรการคุยมันไม่ใช่ผิดถ้าถ้าเราคิดจะทำนะคะเพื่อนๆ อ่าอันนี้ก็ขอฝากไว้ก็เลยคิดคิดลองจะมาแชร์เนาะแล้วก็เจ๊ก็ได้ถามน้องสาวว่าเออเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่ารู้สึกรีแลกซ์รู้สึกแบบสบายขึ้น เราไม่ต้องแบบ วิ่งหาเงินเยอะนะคะเพื่อนการที่เราจะบินไปรับคนอีกคนคนหนึ่งมาเนี่ยมันใช้เวลาแล้วมันก็ต้องทิ้งงานไป แล้วก็ เอ่อเงินก็ต้องใช้มันเป็น มันไม่ใช่เงินน้อยๆที่เราวิ่งไปวิ่งมาเนาะกว่าเรื่องจะเสร็จก็หมดเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนเนาะ เอ่อก็ ฝากไว้ตรงนี้ด้วยเนาะใครมีเพื่อนๆหรือ อ่ามีญาติพี่น้องอยู่ใกล้ๆกำลังคิดที่จะพา ญาติพี่น้องมาหรือพาลูกมานะคะญาติพี่น้องเขาอาจจะ cancel วีซ่าได้นะคะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเมืองเขา ไม่ให้เดินทางมันอยู่ช่วงแบบเนี่ยก็รู้อยู่ว่ามันเป็นติดเชื้อติดอะไรกันอย่างนี้เนาะเขาก็อาจจะพาอนุมัติให้เคสที่สำคัญ ให้มาก่อนนะคะอันนี้นะคะก็ต้องก็ก็ต้องเข้าใจนะคะเราก็ต้องเข้าไปดูข้อมูลเขานิดหนึ่งว่าเออสถานทูตมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างอะไรอย่างนี้เนาะก็สำคัญก็คือเอกสารนั่นเองเนาะ ก็เตรียมเอกสารไปให้ครบอืมถ้าเอกสารไม่ครบเราก็ อาจ มีผลกับสถานทูตสามารถแคนเซิลเราได้เหมือนกันนะคะแล้วเราก็ต้องทำเรื่องใหม่ อืมอันนี้ก็ฝากไว้ด้วย อ่ามันเป็นอะไรที่เราอยากจะแชร์ให้เนาะเหมือนน้องสาวก็จะบอกว่าเออเจ๊เจ๊ก็แชร์หน่อยนะว่าเอ้ยมันสามารถทำได้เราก็สามารถให้ลูกอ่ะบินข้ามมาที่นี่ได้นะคะบินข้ามมา แล้ววันนั้นนะเจ๊นึกนึกยังไงไม่รู้เจ๊บอกเอ๊ะถ้ามันมี ถ้ามันมีการอ่ามอบอำนาจเราก็ต้องขอมอบอำนาจให้อีกคนคนหนึ่งพาเด็กคนนี้บินข้ามมาได้เนาะเพราะว่าเราเป็นห่วงเอ่อ เอ่อหลานอยู่สำหรับเจ๊เจ๊เป็นห่วงไหน การที่เวลาน้องจะไปเข้าห้องนงห้องน้ำถ้าเกิดว่าให้เขาบินมากับสายบินก็กลัวเขาดูแลไม่ทั่วถึงเนาะเออทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่ามันสามารถกดปุ่มได้อะไรเงี้ยเนาะแต่เราก็เกรงใจเนาะเวลาแบบ เออเราจะไปเข้าห้องน้ำเนาะเด็กด้วยไงเด็กตัวเล็กนิดเดียวเอง <laughs> ก็เลยแบบเออเราก็เลยได้ถือโอกาสตรงเนี้ย ไปถามกงสุลแล้วก็ได้ใบนั้นเราก็ส่งไปเมืองไทยเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็มาลุ้นกันว่าน้องจะมาที่สวีเดนได้ตอนไหนนะคะ เอ่อก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็อยากฝากไว้ตรงนี้ว่า เราสามารถทำผ่าน ผ่านกงสุลที่เมืองไทยได้นะคะเอกสารทุกอย่างให้มอบให้มอบเอ่อ ฉันทะให้อีกคนหนึ่งรับผิดชอบไปเลยนะคะแต่ต้องเลือกนิดหนึ่งนะคะเลือกคนที่ไว้ใจได้นะคะอย่าเลือกคนที่แบบใครก็ได้ไปทำนะคะเอาที่คนไว้ใจได้อันนี้อันนี้ฝากไว้อย่างเยอะเลยเพราะว่าการมอบฉันทะไปให้ใครคนใดคนหนึ่งถ้าเขาไว้ใจไม่ได้ มีมีเรื่องที่จะเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะก็คิดให้รอบคอบนะคะ เป็นห่วงนะคะเรื่องแบบนี้เนาะเพราะว่า คือเหมือนเหมือนเขามีสิทธิทำอะไรก็ได้ถ้าเรามอบสิทธิฉันทะตรงนี้ให้เขาไปแล้วเนาะเราก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีๆเนอะ ก็ฝากไปด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็มาฝากไว้เท่านี้นะคะก็ฝากถึงแม่ๆที่มาอยู่ที่สวีเดนหรือฝากท่านที่ว่ามีเพื่อนหรือใครก็แล้วแต่ที่อยากจะพาลูกมา ที่อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถพาโอนย้ายมาได้นะคะถ้าหลังจากพ้นกัน สิทธิที่เขา กำหนดเอาไว้อันนั้นก็ต้องทำเรื่องมาท่องเที่ยวอีกอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่สำหรับท่องเที่ยวตอนนี้ก็ต้องแบบรอรอก่อนถ้าไปทำมันจะเสียเงินเปล่าเขาสามารถ cancel เราได้นะคะอืมแต่บางท่านก็สามารถพามาได้อะไรเงี้ยถ้าอย่างเจ้เจ้สามารถพาแม่ได้มาได้ไหมเจ้คิดว่าพามาได้ค่ะเพราะว่าแม่อยู่คนเดียวหรืออะไรเงี้ยนะคะก็มีความเป็นห่วงก็อาจจะพามาได้นะคะแต่ว่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็เปอร์เซ็นต์มันห้าสิบห้าสิบเนาะเขาอาจจะ cancel มาก็ได้เนาะอันนี้ก็สำหรับวีซ่าท่องเที่ยวก็ต้องฝากไว้ก่อนเนาะเอ่อคือคิดมาเยอะเหมือนกันว่าเอ๊ะจะทำคลิปอันนี้ออกมาตอนไหนอะไรเงี้ยก็คิดอยู่นะคิดอยู่นานก็เลยแบบอ่ะตัดสินใจ เอ่อคุยมาเนาะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าทำเสร็จแล้วอะไรเงี้ยทั้งแม่และเจ๊ก็มีความสุขนะมีความสุขที่ว่า เราไม่ต้องมีความกังวลก็คือความกังวลอีกอีกอย่างหนึ่งมันได้ได้สลัดออกไปแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเออ มีความรู้สึกดีมันดีอยู่อยู่ในใจเนาะแต่ก็เราก็มาดูชีวิตของ <laughs> หลานคนนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเวลาไปโรงเรียนจะเข้าสังคมกับที่นี่ได้ไหมจะปรับสภาพสังคมที่นี่ได้ไหมเพราะว่ามีความแตกต่างอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะที่นี่เราจะสอน หลานให้ช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดถึงเวลากำหนดที่ต้องไปทดลองงานก็ต้องทดลองงานแล้วอะไรที่ว่าโหดร้ายที่สุดก็คือภาษานั่นเองค่ะต้องไปเรียนภาษา ซึ่งเราได้ส่ง หลานคนนี้ไปเรียนพิเศษมาแล้วนะคะเป็นเรียนพิเศษภาษาอังกฤษนะคะเพื่อจะให้มาคุยกับเเหมือนเราเรียกเป็นพ่อเลี้ยงก็แล้วก็แล้วกันเนาะ เราก็มีความกังวลโดยเฉพาะเจ้ก็มีความกังวลนิดนึงคือกลัวน้องเข้ากับพ่อเลี้ยงไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าเราก็พยายามคุยกับ อ่า คือสามคือแฟนของน้องสาวเจเองเราก็พยายามคุยพยายามอะไรเงี้ยเขาก็พยายามปรับตัวเนาะอะไรเงี้ย ก็เราก็ คอยมาติดตามชมดูว่าเออน้องเขาจะมีชีวิตยังไงเนาะแล้วก็ ฝากคลิปนี้ ไว้กับเพื่อนๆด้วยเนาะ อาจจะมีประโยชน์ไม่ไม่มากก็น้อยนะคะเรื่องการทำวีซ่าแล้วก็การ ใช้ชีวิตมันใช้ยังไงถึงจะ มีความสุขเนาะอะไรเงี้ยอย่างอย่างเช่นก็ที่เจ้พูดไปเนาะก็ประมาณนั้นเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เจ๊ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่าเจ๊จะทำอะไรต่อไปนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ